สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการร่วมกับภาคีเครือข่ายเปิดตัวโครงการที่พักใจให้เยาวชน พื้นที่ปลอดภัยดูแลสุขภาพจิตวัยรุ่น นำร่องกลุ่มนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่กรุงเทพมหานครค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมด้วยนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกอธิบดีกรมสุขภาพจิตนายบุญสิงห์มีนโมผู้จัดการกองสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขต 13 กรุงเทพมหานครและมูลนิธิกำแพงพักใจแถลงความร่วมมือโครงการที่พักใจให้เยาวชนเพื่อสร้างพื้นที่ปลอดภัยและดูแลสุขภาพจิตวัยรุ่นนำร่องกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่มีอายุ 15-25 ปี จำนวน 4,000 ราย ที่มีภูมิลำเนาตามบัตรประชาชน หรือเรียนทำงานในเขตกรุงเทพมหานคร ให้สามารถรับการปรึกษาด้านสุขภาพจิตกับจิตแพทย์ นักจิตวิทยาคลินิก นักจิตวิทยาการปรึกษา และอาสาสมัครผู้ดูแลใจ ผ่านช่องทางออนไลน์โดยไม่มีค่าใช้จ่าย จนถึงเดือนมิถุนายน 2568 ค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าจากสถานการณ์สุขภาพจิตของผู้เรียนในปัจจุบันกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญและให้ความตระหนักเป็นอย่างมากในการดำเนินโครงการและกิจกรรมที่หลากหลายทั้งกิจกรรมแนะแนวกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจซึ่งได้นำนโยบายการส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพจิตกระทรวงศึกษาธิการสู่การปฏิบัติในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรมให้กับนักเรียนนักศึกษาและพัฒนาคุณภาพของครูและบุคลากรทางการศึกษาให้สามารถส่งเสริมสนับสนุนดูแลและให้การช่วยเหลือนักเรียนนักศึกษารวมทั้งมีการบูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายอย่างต่อเนื่องโครงการที่พักใจให้เยาวชนถือเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยและเพิ่มมิติการดูแลและทำงานด้านสุขภาพจิตทำให้ครูมีสื่อและช่องทางแนะนำนักเรียนนักศึกษาให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสุขภาพจิตได้โดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นทำให้ได้รับการดูแลสุขภาพจิตได้ทันต่อสถานการณ์มีความปลอดภัยเกิดการเรียนรู้ที่สมวัยอย่างมีความสุข
นะครับอันนี้ก็คงน่าจะเป็นการนำร่องนะครับเป็นการนำร่องที่เราทำงานร่วมกันก็คงเป็นมิติหนึ่งที่ หลังจากนี้แล้วก็คงผมเชื่อว่าเราจะมีความร่วมมือกันในการทำงานขึ้นมาในเรื่องของ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตนะครับในมิติของรัฐมนตรี นะครับเด็กก็คือสำคัญนะครับแต่จริงๆแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ที่อยากก้าวล่วงไปอีกหนึ่งก็คือว่าในเรื่องของ คุณครูและบุคลากรทางศึกษาก็จำเป็นนะครับที่จะต้องได้รับ การในการดูในเรื่องของสุขภาพจิตในการต่างๆนะครับบางทีเราเห็นอยู่แล้วนะครับบางทีก็สอนเด็กเล็กนะครับบางทีก็ปรับตัวกับเด็กเล็กไม่ได้แต่บางทีก็ต้องมีการ ในการที่ต้องดำเนินการในการมา ส่วนการดำเนินการในส่วนนี้นะครับที่โครงการ ที่พักใจให้กับเยาวชนนะครับในการนี้ก็คือเป็นการนำเทคโนโลยี เข้ามามีส่วนช่วยและเพิ่มมิติการดูแลและทำงานด้านสุขภาพจิต นะครับทำให้ครูมีสื่อและช่องทางแนะนำนักเรียนนักศึกษาให้สามารถเข้าถึงการบริการด้านสุขภาพจิตได้โดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้น ทำให้ได้รับการดูแลสุขภาพจิตให้ทันต่อสถานการณ์มีความปลอดภัยเกิดการเรียนรู้ ที่สมวัยอย่างมี ความสุขนะครับซึ่งตรงนี้ก็ เป็นมิตินะครับที่เราถือว่าเราเป็นการนำร่องในการดำเนินการไปนะครับ
ด้านนายแพทย์พงษ์เกษมไข่มุกอธิบดีกรมสุขภาพจิตได้กล่าวว่า กรมสุขภาพจิตให้การสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพให้แก่จิตอาสาผู้ที่ผ่านการอบรมให้เป็นผู้ดูแลใจภายใต้โครงการที่พักใจให้เยาวชนเพื่อเพิ่มจำนวนบุคลากรทางด้านสุขภาพจิตให้สามารถรองรับการดูแลช่วยเหลือสุขภาพจิตของวัยรุ่นและเยาวชนในการให้บริการได้อย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพโดยกรมสุขภาพจิตจะเป็นหน่วยงานในการรับส่งต่อติดตามดูแลฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องเพื่อให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือด้านสุขภาพจิตได้อย่างรวดเร็วและเท่าเทียมสำหรับเยาวชนหรือครูที่ให้การปรึกษาสามารถแนะนำนักเรียนนักศึกษาอายุระหว่าง 15-25 ปีในเขตกรุงเทพมหานครเข้าร่วมโครงการที่พักใจให้เยาวชนผ่านการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอูกาและเลือกสิทธิ์กำแพงพักใจเพื่อรับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญโดยไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
ปฏิเสธหมดเลยที่บอก
ด้วยการดูแลวัยรุ่นและเยาวชนไทยให้มีปัญญาอารมณ์ดี เป็นเยาวชนที่มีคุณภาพของสังคมนะครับ ก็เป็นเรื่องสำคัญมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นจุดนำร่องเนี่ยเนื่องจากการแข่งขันสูง ความเป็นอยู่อาศัยต่างๆ สิ่งแวดล้อมต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเพื่อให้วัยรุ่นและเยาวชนในเขตกรุงเทพมหานคร เข้าถึงระบบการให้บริการทางด้านสุขภาพจิตนะครับ การลดขั้นตอนที่เป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงบริการนับว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก โดยกรมสุขภาพจิตให้การสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพให้แก่จิตอาสาผู้ที่ผ่านการอบรม ให้เป็นผู้ดูแลใจ หรือที่ท่าน รัฐมนตรีได้พูดถึงเรื่องการโคชชิ่งอะไรต่างๆก็ตามนะครับ ภายใต้โครงการที่พักใจให้เยาวชนนะครับ เพื่อเพิ่มจำนวนบุคลากรทางด้านสุขภาพจิต ให้สามารถรองรับการดูแลช่วยเหลือสุขภาพจิตของวัยรุ่นและเยาวชน ในการให้บริการอย่างทั่วถึงและมีประสิทธิภาพนะครับ ซึ่งหากพบความเสี่ยงทางด้านสุขภาพจิต กรมสุขภาพจิตเองเนี่ยก็เป็นหน่วยงานที่สำคัญในการที่เป็นการรับส่งต่อติดตามดูแลฟื้นฟูอย่างต่อเนื่องแบบไร้รอยต่อนะครับ แต่โดยข้อจริงแล้วเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าในประเทศไทยทั้งทั่วหมดทั้งประเทศในกรุงเทพมหานครเองเนี่ยจะมีระบบบริการอยู่พื้นฐานอยู่แล้ว ไม่ว่ากรุงเทพเองอาจจะมีสำนักอนามัยสำนักการแพทย์นะฮะอย่างเขตต่างๆในภูมิภาคเองเนี่ยเรามีโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ เพื่อที่จะรองรับประชาชน ที่อยู่ใกล้กับชุมชนตรงนั้นอยู่แล้ว ถ้าเหลือบากกว่าแรงเนี่ยก็เข้าสู่ระบบของกรมสุขภาพจิตต่อไปได้นะครับ ตรงนี้เองเนี่ย ก็จะให้ทุกคนได้มีโอกาสได้รับการดูแลช่วยเหลือได้อย่างรวดเร็วเท่าเทียม เพื่อให้การเข้าถึงระบบบริการทางด้านสุขภาพจิตที่ผมนำว่าสำคัญมากตรงนี้นะครับ